สวัสดีจ้า มาเลยจ้า มาเลยจ้าเพื่อนๆ จะพา เอฟ ซี มาเก็บเชอรี่กันนะคะ เก็บเชอรี่กัน เมื่อกี้ว่าจะเก็บฝนตก นี่ มันยังไม่สุกเต็มที่หรอกเพื่อนๆ แต่ยาย พรุ่งนี้เมื่อพรุ่งนี้ก็ไม่อยู่ มะรืนนี้ก็ฝนจะตกก็เลยจะเก็บไว้นิดๆหน่อยๆ อันนี้ยายจะถ่ายให้ดูนิดหน่อยนิดนึงนะคะ ยายจะ ขึ้นไปเก็บข้างบน นู่นขึ้นไปเก็บบนต้น อื้อหือ สุกเต็มที่มันจะดำมาต้นเนี้ย แต่ก็อย่างที่ยายเล่าให้ฟัง จะรอให้มันสุกจริงๆก็ กลัวมันเน่า ถ้าฝนตก ฝนอยู่ตั้งนานก็ไม่ตก <laughs> จะมาตกตอนเชอรี่ยายจะสุก อืม ยายว่าจะตากแห้ง ตากแห้งอะไร ฝนมันตกอีกแล้ว ดูดิข้างบนนะเพื่อนๆ อุ้ยดู ดู ดูดิ เยอะมาก เดี๋ยวยายจะขึ้นไปตัด ไอ้กิ่งไหนที่มันสูงๆหน่อยแบบเนี้ยเนี่ยกิ่งเนี้ย จะเลื้อยลงมาเลย สูงเราก็เก็บไม่ได้อยู่ดีเนาะเพื่อนๆ ยายเลื้อยทุกปีน่ะเลย <laughs> เอาไม้ไว้ทำฟืน ฮะอันนี้พาขึ้นมาดูเฉยๆนี่ เอ้ยนี่สะออนนะเพื่อนๆ เมืองไทยแพงๆ อยู่เมืองนอกก็โลละร้อยกว่าบาทนะ อืม ยายจะขึ้นไปข้างบน ขึ้นไปข้างบน เอาโทรศัพท์ไปไม่ได้ เดี๋ยวมันจะร่วง <laughs> โทรศัพท์พัง อืม กรอบ โทรศัพท์ อ้าวแล้วใครจะปิดโทรศัพท์ แล้วพี่หมื่นมาเรียกพี่หมื่นมาปิดโทรศัพท์ให้หน่อย พี่หมื่นมาปิดโทรศัพท์ให้หน่อยเร็ว แทนแทนแทน ถ้าแรนแทนแทน อยู่บนต้นนะคะ อยู่บนต้น นี่ กิ่งนี้ กิ่งนี้นี่ กิ่งนี้นี่ ปีก่อนโน้นยายก็ นี่ไง ตรงที่ยาย ตัดออกนี่ ดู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 เพื่อนๆ ยังไม่สุกเต็มที่นี่ดู ดูเอาดูเอาดูเอา ชัดหรือเปล่าไม่รู้นะ อุ้ยเพื่อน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  <laughs> เฮ้ย โอ้ยโอ้ยโทรศัพท์เพิ่งซื้อมาใหม่ ร่วงไปสวยพอดีเลย อยู่บนต้นนะคะ อยู่บนต้นไม่ได้เอาไม้เสียบๆมานะคะเนี่ย ถ่ายเสร็จแล้วก็เก็บใส่เป๋า ถ่ายเสร็จแล้วก็เก็บใส่เป๋านี่ นี่ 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 โอ้ อืม มันยังไม่สุกอ่ะ มันยังไม่ดำ ไม่อยากจะเก็บเลย อันนี้ อืม อันนี้หวานอ่ะ รออีกหน่อยเพื่อนๆ ไม่เก็บดีกว่า ไปดูต้นหนึ่ง เสียดายมัน เสียดายก็เสียดาย กลัวมันเสียก็กลัวมันเสีย แต่จริงๆก็เก็บไม่หมด จริงๆเก็บ ห้าเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นแหละ นอกนั้นก็ปล่อยให้เขา ร่วงให้เขาเน่า ให้คนอื่นมาเก็บอะไรเงี้ย แต่ทุกที พอสายๆหน่อย พอฝนตกหน่อยมันก็จะเน่าส่วนมากนะ อืม โอ้ยเพื่อนๆสะอ่อนสะอ่อนสะอ่อน ไม่ได้เอาไม้เสียบๆมาด้วย โอ้สะอ่อนสะอ่อน โอ้สะอ่อนสะอ่อน สะอ่อน ยังไม่ได้เก็บเลย ให้ดูใกล้ๆ ให้ดูใกล้ๆ จะจะจังจังพวงหนึ่งนี่ นี่คือพวงหนึ่งนะคะ โอ้ยเพื่อนๆเอ้ย ใหญ่นะ ไม่รู้จะว่ายังไง อุ้ย ไม่รู้จะพูดอะไรดี บอกไม่ถูก อันนี้ใบมันบังนะเพื่อนๆ ถ้าใบไม่บังมันก็โอ้โห โอ้โห อือฮือ อือฮือ อาฮา อาฮา อาอาอาปาก อาปาก อาปาก งับ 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 มัวแต่งับ งับ ร่วงตุบสวย <laughs> งับ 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 คือตอนนี้นะมันดีมากเลยเพื่อนๆ มันแบบ อื้อหือ แต่มันอยู่ที่ว่า มันก็หวานนั่นแหละ มันหวานแล้วแหละ โอ้ย ถ้า ถ้าเป็น เอ่อ คนที่ไม่กินหวานนะนะ เนี่ย ข้างบ้านนะกำลังอร่อยสำหรับเขาเนี่ย แต่ยายนะถ้าจิ้มพริกเกลือ โอ้ย กำลังพอดีเลย อืม เก็บได้แค่นี้ มันยัง มันยังเปรี้ยวๆอยู่นะเพื่อนๆ เออ ยายก็เลย เดี๋ยวไปดูอีกต้นหนึ่ง ต้นนั้นจะสุกสีแดงนะคะ อยู่ข้างสวนผัก ต้นนี้ก็เริ่มดำแล้วต้นนี้ ต้นนี้ต้นเล็ก ปลูกทีหลัง นี่ เริ่มดำแล้วนี่ ลูกดำดำ อืม หวานเนาะ ต้องดำดำเนาะ อืม เริ่มเน่าแล้วนะฮะ ต้นนี้หวานแล้ว มายายจะขึ้นเก็บต้นนี้ นี่ต้นนี้หวานแน่ มันหวานแต่ว่าเนื้อมันจะไม่ มันแบบว่ามันจะไม่ค่อยกรอบแบบสีดำอะนะเพื่อนๆอืม แต่หวาน อืม ต้นนี้หวานละเนื้อมันจะ บอกไม่ถูกอะแต่มันก็อร่อยอยู่แหละเนาะแต่สีบะสีดำมันจะกรอบ แต่ละสายพันธุ์มันไม่เหมือนกัน ยายขอเก็บก่อนเนาะ อันนี้ก็เลือกเก็บเอาเหมือนกันเลยมันยังไม่สุกเต็มที่ นี่นะคะเพื่อนๆ <laughs> บนต้นเยอะแยะแต่เวลาเก็บโอ้ช้าหน่อยนะคะเพราะว่าเราเลือกเก็บเนาะยายเลือกเก็บมันยังไม่สุกเต็มที่ มันเลยใช้เวลาหน่อย ดูดิว่าจะเอากระป๋องหนึ่งไม่รู้จะเก็บได้หรือเปล่า <laughs> กระป๋องหนึ่งสิบลิตร สิบลิตร สิบลิตรถึงสิบกิโลไหมอ่ะสิบลิตรเนาะยายเขาเก็บอีกเด้อเก็บไปไว้ก่อนจะได้ทำก็วันอาทิตย์นั่นแหละพรุ่งนี้ไปธุระ ไปเที่ยวไปเที่ยว โบนุนเจน หากินเชอรี่ นี่นะคะได้แล้วเต็มกระป๋องแล้วนะคะเพื่อนๆไม่เต็มพอดีหรอกเนาะเดี๋ยวยายจะเอาไปไว้ในห้องใต้ดินห้องใต้ดินมันเย็นเนาะเดี๋ยวเดี๋ยววันจันทร์ยายจะไม่แน่ใจว่าจะแกะเชื่อมหรือว่าจะแกะตากแห้งยายแกะเอาเมล็ดมันออกเนาะถ้าเชื่อมนะมันมันหวานไปอ่ะเพื่อนๆตากแห้งก็ <laughs> ช่วงนี้แดดไม่มีถ้าแดดแบบวันนั้นโอ้โหสุดยอดเพื่อนๆเนาะแต่ว่านี่อาทิตย์นี้ฝนมันตกมันเอาอะไรแน่นอนไม่ได้เนาะแดดตอนแดดร้อนๆมันก็ยังไม่สุกพอมันสุกแล้วฝนตกป้าแต่ยายจะพาเดินไปข้างหลังไปดูเชอรี่เปรี้ยว ไปดูกันว่ามันสุกหรือยังราสเบอร์รี่อันนี้ก็เก็บ <laughs> เก็บชิมไปทุกวันทุกวัน เก็บจริงๆจังๆยังก่อนเดี๋ยววันวันจันทร์ค่อยเก็บวันอาทิตย์วันอาทิตย์จมหอมหวานเป็นเอกลักษณ์ของเขาไป อิจฉายายไหมเพื่อนๆ อิจฉายายไหม เก็บเชอร์รี่ กินราสเบอร์รี่ ไปไปเนี่ยเดินไปข้างหลัง อุ้ยไก่อยู่ไหน ไก่อยู่ใต้ต้นเชอรี่ จะเดินไปข้างหลังไก่มาเคลียร์ผักยายหรือเปล่าเนาะ ไปเดินไปเร็วๆเดี๋ยวค่อยกลับ บลูเบอร์รี่ ยังไม่สุกนะคะ บลูเบอร์รี่ โอ้ยวอลนัทต้นนี้ โอ้ยสะออน ปีนี้ ดกมากเลย แล้วก็ต้นใหญ่ขึ้นเยอะเลย เนี่ย ลูกที่หลัง ลูกใหญ่ด้วย เยอะมากเลย จริงๆเก็บแต่ต้นนี้ก็พอกินแล้ว มีอยู่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกต้น แต่ว่าตัดทิ้งไปแล้วสองต้น ดูอันนี้ก็โอ้โห หนูดูกิ่ง ดูกิ่ง ลูกแพร เริ่มโตแล้ว เริ่มหนักแล้วเพื่อนๆ เริ่มโตเริ่มหนักแล้ว ยิ่งโตยิ่งหนัก ก็คือจะเอาไว้ให้เขาอยู่อย่างนี้แหละ เขาจะได้ไม่สูงขึ้นเนาะ ให้มันอยู่อย่างนี้แหละ ให้มัน ให้มันโค้งๆอยู่อย่างนี้แหละ เนาะ เริ่มโตแล้วนี่ ไหม อันนี้เชอรี่เปรี้ยวนะคะ <laughs> ดู สวย ปลูกน่าจะสามปีแล้วต้นนี้ นี่ ได้สามปี โอ้ จะได้มาเก็บแล้วนี่ เชอรี่เปรี้ยวนะคะ เชอรี่เปรี้ยว แอปริคอต ลูกแอปริคอตนี่นะคะ จะสุกแล้วนะคะ มองยังไม่เห็นหรอกมันเขียวเนาะ ต้องให้มันเหลืองก่อน ลูกพรุน มันดกมาก แต่มันชอบมีหนอนเนาะเพื่อนๆนี่ ใช่ ยายมีถุงอยู่ ยายก็เลยเอามาห่อห่อไว้ลองดู เห็นถุงขยะมันเหลืออยู่นิดหน่อย เนี่ย ก็เลยลองห่อห่อดู ดูดิเพื่อนๆ ดูมัน มัน โอ้โห นี่ ดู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 กิ่งนี่นี่ ดูอ่ะเพื่อนๆ เห็นไหม มันเยอะมาก ดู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  โอ้ สุดยอด สุดยอดของความดกเลย พรุน อันนี้ก็วอลนัทอีกนะ ดู มันหนักจนมันอยู่ข้างล่างเลยเนาะ <laughs> มันหนักจนมันร่วงอยู่ข้างล่างเลย นี่วอลนัท ซื้อเขาก็แพงเด้อวอลนัทนี่ ดูดิ ดูดิเพื่อนๆ นี่ อันนี้ก็เชอรี่เปรี้ยวแต่ลูกจะใหญ่หน่อย จริงๆเชอรี่เปรี้ยวลูกเล็ก นี่ ไม่ค่อยดก นี่จะเก็บไปเปรียบเทียบกับต้นนั้นให้ดู นี่ สุกแล้วแฟนยายทำอยู่บ่อย เดี๋ยวค่อยมาเก็บ อีกสองวันนั่นแหละ พรุ่งนี้มาอยู่ เห็นไหม ลูกมันต่างกันมากเลย จิ้มพริกเกลืออร่อยมากเลยนี่ โอ้ย พูดถึงมาเก็บหน่อย <laughs> เดี๋ยวเขาเก็บไปจิ้มพริกเกลือหน่อยเด้อ เก็บใส่เป๋า เก็บใส่เป๋า ต้นมันแก่แฟนยายก็เลยตัดเห็นไหมนี่ ตัดออกให้มันออกกิ่งมาใหม่ เฮ้ย ไอ้นั่นมันตาย มันแรงบ่หนู กิ่งมา ปีที่แล้วตัด ขึ้นมาใหม่ตายเลย เออ นี่ นี่ ขึ้นมานะ แต่ตายหมดเลย <laughs> ตายหมดเลยทั้งสองอันเลย ปีที่แล้วเพิ่งตัดปีที่แล้ว อืม นี่ ออกลูกแล้วนะนี่ เดี๋ยวขอเก็บก่อน เอาต้นนู้นหรือต้นนี้อ่ะ ไปจิ้มพริกเกลือ เก็บเชอรี่หวาน กินเชอรี่เปรี้ยว เออ ยายตะ <laughs> โอ้ย โอ้ ตรงนี้ดกอ่ะ เพื่อนๆนี่ เก็บเชอรี่หวาน กินเชอรี่เปรี้ยว คือไม่มีใครเหมือนเหมือนยายตะหรอก เออ ไม่มีใครเหมือน ไม่มีใครเหมือน ไม่เหมือนใคร ไม่เหมือนใคร ไม่มีใครเหมือน ไป ไปต่อ ถอย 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 โอ้ย เพื่อนๆเลย สุดยอด สุดยอด โอ้ย สุดยอด โอ้ย สะอ่อนนะ เปรี้ยว อืม เปรี้ยว เปรี้ยวอร่อยอะ บอกไม่ถูก เนื้อมันจะนิ่ม ดูดิ ไปต่อไปต่อ สุดยอด สุดยอดจริงๆ พูดแต่ว่าเดินชมสวน เดี๋ยวจะให้ดู เดี๋ยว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  ให้ดูอะไร ดักหนูไว้ ดักหนูไว้มันไม่ถูก เลยเอากรง กรงดักหนู <laughs> เอากรงดักหนูมาด้วย แล้วขี้เกียจถือ <laughs> ขี้เกียจถือ <laughs> ขี้เกียจถือ ก็เลยผูกไว้ กลัวมันร่วงทิ้ง <laughs> อันนี้ก็ <laughs> กระปุกกะปินะคะ เชอรี่เปรี้ยวที่เก็บเมื่อกี้ <laughs> มันนอกมันนอกเนาะ กระปุกกะปินี่พกไว้ตลอด อู้ หูหูหู เพื่อนๆ โอ้ย อุ้ย อุ้ย โอ้ย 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 จิ้มพริก จิ้ม ยายไม่รู้เลือกเลือกกินไม่ถูก อันนี้ก็จิ้มพริกเกลือก็อร่อยแล้วนะคะนี่ จิ้มปลาร้า จิ้มพริกเกลือก็ สุดยอด <laughs> ไม่รู้จะกินอะไรเลือกกินไม่ถูกเลย อุ้ย อะไรจะมีความสุขเท่ายายตาไม่มีเลยเด้อ แอปเปิลต้นนี้สวยมากเลย ยายตัดยอดมันออกปีที่แล้วนี่ เห็นไหม มันไม่สูง ต้นนี้ก็เหมือนกันนี่ ปีที่แล้วก็ตัดออกนี่ เห็นไหม ปีนี้แฟนยายเขาเห็นสวย ก็เห็นสวย เขาถึงสั่งยายว่าเดี๋ยวเชอรี่หมดเขาจะตัดอันนู้นนะ อันนี้นะ เขามาพูดไว้มาสั่งไว้ นี่นี่นี่ อันนี้เคอเรนนะคะ เคอเรน เคอเรนนี่ก็ไม่ค่อยได้เก็บหรอกนี่ นานแล้วนี่ ถ้าดูแลมันดีๆ ลูกมันก็จะใหญ่พวงมันก็จะสวยกว่านี้ แต่โอ้อันนี้ก็ ทิ้งๆขว้างๆไม่ได้ทำอะไรมันเลย แต่ก่อนมีเยอะ ตัดทิ้งตั้งเยอะตั้งแยะ แต่ก่อนแต่นี้เต็มเลยนี่ ตัดทิ้งหมดแล้ว เพราะเราไม่ได้เก็บเท่าไหร่ เก็บอย่างมากก็หนึ่งกระป๋อง ฟินฟินเดินชมสวน ชมแล้วก็เก็บโน่นชิม เก็บนี่ชิม โอ้ยนึกภาพเอาแล้วกันเพื่อนๆไม่อยากบรรยายเยอะ บรรยายเยอะเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวอิจฉา <laughs> บรรยายเยอะเดี๋ยวคนอิจฉาว้าย อุ้ย อุ้ยแอปเปิลแอปเปิล แอปเปิลแต่ก่อนก็มีเป็นร้อยร้อยต้น เดี๋ยวนี้มีมาเยอะแล้ว เก็บประมาณห้าเปอร์เซ็นต์นะแอปเปิล อืม นี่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 พวงสวยๆนี่ นี่พวงสวยๆ สุดยอดสุดยอดสุดยอดนี่ สวยไหม เออ โอ้ยคลิปยาวแค่ไหน <laughs> เพื่อนอุ้ยไก่ไก่โอ้ยลืมไก่ ไปไปยายขอไปก่อนเด้อลืมไก่ เว้ยนี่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  เดี๋ยวไล่เวลาเก็บจะมาถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งนะไก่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 กินผักจะร้องไห้ให้ดู <laughs> ไปไปไป